ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นันนะคะ มาวิเคราะห์ลายมือของท่านนี้นะคะ ขอบพระคุณก่อนอื่นขอขอบพระคุณท่านให้มาเป็นวิทยาทานสำหรับลายมือท่านนี้นะคะ ค่ะ มาเริ่มเส้นชีวิต เส้นชีวิตได้มาอยู่ไกล ออกมาอ้อมไกลมากเลยเส้นชีวิต แสดงว่ามาตั้งถิ่นฐานห่างจากที่เกิดบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง และก็มีเส้นหลักทรัพย์ค่ะ ตรงเนินเนปจูน เป็นคนที่มีหลักทรัพย์ มีที่ดิน มีบ้าน มีช่องเป็นของตัวเองนะคะ มาดูเส้นสมองค่ะ ตรงเป็นคนตรงนะคะ เป็นคนที่มีความคิด การทำการทำงาน สู้งานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คิดอย่างไร ก็มีเหตุผลของตนเอง มุ่งมั่นในการทำงาน ไม่อาจจะไม่ไม่ฟังคนอื่น ใจค่ะ เส้นใจ ลักษณะอย่างนี้ก็มีการทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ และก็เป็นคนที่ใจดี ใช้เงินนะคะ ใช้เงินมากกว่า คือไม่ไม่ได้เก็บค่ะ ไม่ไม่ได้เก็บเงินเก็บทองเนาะ เพราะว่าใจตกล่อง แล้วก็มีรูปนี้รูปการเงินอาจจะมีลักษณะเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะคะ และมาดูในเนินพฤหัสจะเป็นรูปดอกจัน เป็นคนที่มีชื่อเสียง ถ้าเป็นทหารก็เป็นชั้นนายพล แต่ถ้าเป็นทำงานก็จะเป็น ซี อี โอ จะเป็นใหญ่ จะเป็นตำแหน่งสูงนะคะ แล้วก็มีเส้นตั้งขึ้นมา คือเส้นเป้าหมาย มีเป้าหมายในการทำงาน เป็นคนที่ตั้งใจทำงาน มีเป้าหมายนะคะ มาดูเนิน แต่ละเนิน เส้นเสาค่ะ เส้นเสา จาก ตรงเนินเสาจะมีเส้นเสา เส้นเสานี้เกิดจากที่ ลาภ อังคาร ขึ้นมาแล้วก็มีรอยแยก แสดงว่าเป็นคนที่ ทำงานด้วย ความลำบากเหน็ดเหนื่อย บางครั้งก็มี อุปสรรค ขวางเส้นนะคะ อุปสรรคขวางเส้น แล้วก็ขึ้นมาเป็นเนิน เสา เป็น เป็นง่าม เป็นซ่อม เป็นปากซ่อม ก็แสดงว่ามีเงินมีทอง เงินทองเข้ามาในการทำธุรกิจนะคะ แต่ระหว่างทางเดินนั้นกว่าจะได้เงินได้ทองมาก็มี ปัญหาแต่ละ แต่ละด้านนะ แต่ละช่วงชีวิต และเส้นที่เห็นเป็นรูป Lucky M Lucky M ลักษณะนี้นะคะ Lucky M เป็นเส้นตัว M Lucky M แสดงว่ามีเงิน หลักล้านนะคะ บุคคลท่านนี้ได้จับเงินหลักล้าน และ ก็มีเส้น เส้นพุทธค่ะ เส้นพุทธ เกิดจากเส้นชีวิตไปอย่างนี้ค่ะ ไป แสดงว่าในแต่ละทางเดิน ในแต่ละธุรกิจที่เดินมาก็มี อุปสรรคขวากหนามเป็นระยะระยะ คือไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ เดินทางมาเนี่ยกว่าจะได้การเจรจาธุรกิจก็ค่อนข้างจะลำบากนะคะ และ มีเส้นตรงนี้ค่ะเนิน เนินพุธเป็นเกาะ เป็นเกาะก็แสดงว่าธุรกิจบางครั้ง การทำงานบางครั้งอาจจะมีการขาดทุน หรือ รายได้ ติดขัด และหรือ มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับสมอง หรือเส้นเสียง และมีเส้น พุธหลายเส้นก็ธุรกิจการค้ามี คือการทำงานได้หลายทาง มา มาดูเส้นพุธนะคะ เส้นพุธจะขึ้นจากเส้นชีวิต เส้นพุธหรือเส้นสุขภาพนะคะ ขึ้นจากเส้นชีวิต สุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะคะ มีสุขภาพ แล้วตรงนี้เป็นเกาะ ระวังเรื่องเอกสารสัญญา ดูให้ดีนะก่อนจะเซ็นอะไร เส้นมามาถึงเส้นเสา เกิดจากเนินที่ราบที่ราบอังคารก็เป็นการที่ทำงานด้วยความอุตสาหะวิริยะด้วยตนเอง แล้วก็มามีหลักทรัพย์นะคะ หลักทรัพย์เป็นรูปตัว Y ก็ได้มีสินทรัพย์เป็นของตัวเองได้เงินทองเข้ามานะคะ และก็ตกล่องก็ใช้มาก มีมากใช้มาก มาดูเส้นการเงินค่ะ การเงินนี้ก็เชื่อมจากเส้นเสา เกิดจากการทำงานด้วยความอุตสาหะวิริยะก็จะได้เงินมา พออายุ สี่สิบห้า ก็ปรับเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ แล้วก็แยกออกมาค่ะ แยกออกมา ตรงนี้ก็การเงินก็ตกล่องนะคะ ก็มีบางครั้งที่จับจ่ายใช้สอยมาก มีเส้นค้ำยัน มีเส้นค้ำยัน ถ้าเพิ่งขึ้นมาก็จะได้ลาภลอย จะได้เงินก้อนโดยที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่ชอบทำบุญค่ะ ลักษณะนิ้วตรงนี้นะคะ เป็นคนที่ชอบทำบุญ และเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าเนินพระรหัสนะคะ เป็นคนที่ถ้าเป็นทหารก็ถึงขั้นนายพล ถ้าเป็นพลเรือนหรือเป็นเจ้าของธุรกิจก็เป็นระดับเจ้าของหรือเป็น ซี อี โอ นะคะ และตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ที่เป็นหลักทรัพย์นะคะ และยุบตรงยุบลงเนี่ยให้ระวังโรคภัยไข้เจ็บ เช่นกระเพาะปัสสาวะ ต่อมลูกหมากนะคะ และก็ตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ เป็นรูปเกาะ ก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องต่อมลูกหมาก ในตรงนี้ก็มีเส้นเดินทาง แสดงว่ามีการเดินทางไปต่างประเทศบ่อย เดินทางต่างประเทศบ่อย และตรงนี้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพ ตรงตรงผ่า เอ่อ ตรงตัดกับเส้นสมองเนี่ยก็มีคู่แข่งนะคะ เส้นสมองก็มีเส้นตรงนี้น่าจะเป็นเส้นอุปสรรคเนาะสีอันนี้อาจารย์ขอใช้สีแดง เส้นอุปสรรคตรงที่รับอังคารทำงานผ่านมาตรงนี้นะฮะ ก็ดูแลเรื่องสมองนะฮะ ตรงนี้เป็นระยะระยะมีปัญหาเกี่ยวกับปอดนะฮะ บ่าไหล่ประมาณนี้ และก็มีเส้นมันนี่ลาย ก็การเงินการทองก็เข้ามาตลอดเวลานะคะ และก็มีเส้นอุปถัมภ์บางครั้งก็เส้นอุปถัมภ์เนี่ย อาจารย์ก็เปลี่ยนสี เส้นอุปถัมภ์บางครั้งก็มีปัญหาอุปสรรค ก็แสดงว่าคนที่อุปถัมภ์เขามีปัญหาด้วยตัวเขาเอง เป็นเกาะแถวๆนี้ ก็เกี่ยวกับเรื่องสมองนะคะ สมองไซนัส แล้วก็เกี่ยวกับต่อมลูกหมาก ให้ดูด้วยว่าดูแลรักษาสุขภาพในส่วนนี้ด้วยนะคะ เราจะดูว่าได้ได้จับเงินล้านนะ บุคคลท่านนี้ได้จับเงินล้าน แล้วก็มีเส้นพุทธ เส้นพุทธตัดผ่าน เส้นพุทธตัดก็มีสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ มีสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ไว้เก็บขุมทรัพย์ บุคคลท่านนี้มีดวงตานกฟินิกซ์ มีญาณนะฮะ มีญาณ มีสัมผัสที่หก แล้วก็มีกากบาทกลางฝ่ามือ ก็เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ แล้วก็เหมาะที่จะถือศีลถือธรรมบวชจะรุ่งเรืองนะคะ ตรงนี้หลักทรัพย์นี่ค่ะ ถ้าถ้าบวชก็จะรุ่งเรืองในเพศบรรพชิตนะ สรุปได้ว่าบุคคลท่านนี้มีปลายเส้นชีวิต ไปอยู่ถึงเนินจันทร์มีโอกาสมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ถ้าทำงานในต่างประเทศ ค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์นันท์โค้ชมาสเตอร์ เอ็น แอล พี ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ